ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับป้ออีกแล้วนะคะ ให้ทายว่าป้อกำลังเดินทางไปไหน ตอนนี้ป้อกำลังเดินทางไปที่ศูนย์ความงามจันทร์สว่างที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็คือพูดตรงๆเลยนะคะว่าเขาจ้างเรามา ก็คือที่เรารับงานนี้ก็เพราะว่าเราไปถามแม่มาว่า รู้จักศูนย์ความงามจันทร์สว่างหรือเปล่า แม่บอกว่ารู้จัก เพราะว่าแม่เคยใช้เคยรักษา แล้วก็เขาดีมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว เราก็ อยากจะลองมาพิสูจน์ดูบ้าง ที่เรามาอัดคลิปนี้ก็เพราะว่าจะเอา voucher มาแจกให้เพื่อนๆกัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ อย่าลืมติดตามดูกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึง ศูนย์ความงามจันทร์สว่างแล้วนะคะ ที่จังหวัดลพบุรี
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาพบกับคุณหมอแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาถามคุณหมอว่ามีคอร์สอะไรบ้างนะคะ
นะครับ ถ้าสำหรับสมุนไพรจันทร์สว่าง การรักษามันจะมีอยู่ 2 แบบหนึ่งคือแบบมีอาการกับแบบไม่มีอาการ
ค่ะ
แบบมีอาการคือหนึ่งเขาเรียกว่าการพอกสมุนไพรสด การพอกสมุนไพรสดจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ พอเราเริ่มรักษาไปเนี่ยในวันที่เราพอกสมุนไพรสดเนี่ยน่าจะมีอาการเห่อบวมแดง
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมีอาการเห่อบวมแดงเนี่ยเราบอกไม่ได้เลยว่ามันจะเห่อบวมแดงครั้งที่เท่าไหร่เพราะขึ้นอยู่กับผิวหน้าของแต่ละคนนะครับพอมันเริ่มเห่อบวมแดง อาการเห่อบวมแดงเนี่ยจะเป็น 2-3 วัน หลังจากนั้นจะเริ่มลอกต่ออีก 2-3 วันตีไปเลยประมาณ 5-7 วันนะครับนี่คือการลอกเขาเรียกว่าลอกที่1พอหลังจากนั้นเราก็จะลงพอกสดต่อ แล้วก็ลอกต่อจนหน้าหมดปัญหานะครับ นี่คือการพอกสมุนไพรสดครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือการรักษาแบบไม่มีอาการ นั่นคือเขาเรียกว่า gelatinic treatment
ค่ะ
จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ในลักษณะที่จะเป็นแบบนี้คือการทำ gelatinic นะครับ การรักษาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ซึ่งจะไม่มีอาการเห่อบวมแดง แต่หน้าจะขาวใสขึ้น แล้วปัญหาผิวจะค่อยๆหมดไปนะครับ จะมีอยู่ 2 แบบ แล้วเราสนใจแบบไหน ถ้าฟังแล้วเท่าที่ฟังแล้ว
Oh no!
เอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าค่ะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีถ่ายงาน
ถ้าอย่างนั้นพี่แนะนำว่าให้ทำเป็น gelatinic treatment เพราะว่า
ได้ค่ะ
ตัวเนี้ยพอทำไปเนี่ยมันจะเห็นผลเลยหน้ามันจะขาวใสนะครับตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเนาะทำตัวนี้เนาะโอเคจ้า
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ อันนี้คือหลังล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกคือทำอะไรคะพี่หมอ
อันนี้คือการพอกหน้าด้วยผงพอกสมุนไพรนะครับการพอกผงพอกสมุนไพรจะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถซื้อไปพอกเองก็ได้นะครับแต่ถ้า มาทำที่ทางร้านเนี่ย ก็จะพอกให้ก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อที่ว่า1คือเราจะได้ปรับสภาพผิว2คือมันจะได้ไปขับสิวเซียนออกนะครับและทำให้หน้าขาวใสด้วยตอนการทำทรีทเมนต์เจลาตินิกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวเจลาตินิกซึ่ง บรรจุมาในรูปแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะทำให้หน้าเราใสกระชับรูขุมขนหรือว่าเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งที่พี่บอกแล้วว่าเป็นการรักษาแบบไม่มีอาการแต่หน้าจะใสมากนะครับ
ค่ะ
นี่คือตัว
ขั้นตอนนี้ทำอะไรบ้างคะ
อันนี้จะเป็นการมาร์คคอลลาเจนสดนะครับเพื่อที่ว่าหลังจากที่เราทำเจลาตินิกไปแล้วนะครับมันจะช่วย soft ให้หน้าเราขาวขึ้นใสขึ้นนะครับแล้วก็กระชับรูขุมขน ต่อไปก็จะเปิด ด้วยการกระชับรูขุมขนเนี่ยจะเป็นการเปิดโอโซนพ่นโอโซนเย็นนะครับเพื่อที่ว่าหน้าเราจะได้ bright ขึ้น
อืม
โอเคเนาะ
หลังทำเสร็จจะเห็นได้ว่าหน้าขาวใส มีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ
ฮัลโหล จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ หลังจากการทำทรีทเมนต์รักษาหน้านะคะ เป็นยังไง คือตอนนี้กำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะคะ ก็ในขณะที่ทำนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บนะคะ เพราะว่าเราทำเป็นทรีทเมนต์แบบว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แบบว่ามีมาร์กมีอะไร รู้สึกสบายหน้ามาก เพราะว่าหลังเช็ดหน้าเสร็จอะหน้ารู้สึกว่าแบบ นิ่มขึ้นกระจ่างใสขึ้นทันทีเลยนะคะ ก็สำหรับกติกาในการรับ voucher นะคะ ที่พ่อจะเอามาแจกเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ รอติดตามดูกันด้วยนะ บ๊ายบาย